หมูเด้งมีเรื่องอยากเตือนเพื่อนๆ เตือนแล้วเตือนอีก ห้าม KYC ผ่านลิงก์ใน Email นะคะ อย่างล่าสุดเนี่ยนะคะเจอมาหลายเคสมากเลยก็คือกรณีของ Bitazza เนื่องจากปัจจุบันเนี้ย Bitazza ต้องการให้เรา KYC ซึ่งจะต้องสอดคล้องกับหลักของกลตนะคะ ซึ่งถ้ามีลิงก์ส่งมาไม่ว่าจะแท้ไม่แท้ห้ามทำโดยเด็ดขาดนะคะ การ KYC ต้อง KYC หน้า Application เท่านั้นนะคะ ยกเว้นในกรณีที่เราทำการใดๆก็ตาม แล้วเราคุยกับ service ซึ่ง service จะส่งให้เรา แบบนี้เราค่อยทำนะ ถ้าไม่ใช่ service support ของ Exchange ใดๆก็ตาม ห้ามทำโดยเด็ดขาดนะคะ เพราะถ้าทำมีความเสี่ยงในการที่จะเสียพอร์ตลงทุนทั้งหมดได้นะคะ เตือนแล้วเตือนอีก อย่าทำนะคะ เตือนแล้วนะ